สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะบ้านเรานับว่าเป็นประเทศหนึ่งนะคะที่ชอบวิ่งตามเทคโนโลยีที่หนึ่งเลยก็ว่าได้นะคะเห็นได้จากการเปิดจองโทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่ๆเนี่ยมีคนแห่แหนไปรอเต็มไปหมดเลยนะคะ
ครับ
ซึ่งบางคนไม่ใช่แค่วิ่งทันอย่างเดียว
ครับ
พกหลายเครื่องด้วยค่ะคุณเกณฑ์
อยู่รอบเอวเลยนะครับแต่ว่าที่น่าตกใจก็คือตอนนี้น้องๆชั้นอนุบาลหรือชั้นประถมเนี่ยตอนนี้ก็เห็นเริ่มใช้มือถือกันแล้วนะครับ
ค่ะ
สอดคล้องกับสถิติการใช้มือถือของคนไทยเรานะครับ ที่ตอนนี้มีโทรศัพท์มือถือกระจายตัวอยู่ทั่วประเทศเนี่ยนะครับ มากกว่า เจ็ดสิบสี่ ล้านเครื่องครับ ขณะที่ประชากรไทยเราเนี่ยมีอยู่ประมาณ หกสิบแปด ล้านคนเท่านั้นนะครับ แต่ว่าอันนี้เนี่ยดูเหมือนว่าจำนวนเครื่องจะมากกว่าจำนวนคน สิบ กว่าล้านเครื่องอยู่แล้ว แต่ของเกาหลีครับเขามากกว่าเราอีก คือมีจำนวนเครื่องมากกว่าจำนวนคนถึงกว่า ห้าสิบ ล้านเครื่องทีเดียวครับ
ค่ะอย่างไรก็ตามการใช้มือถือเนี่ยมีปัญหาหนึ่งทั่วโลกที่เหมือนเหมือนกันนั่นก็คือเด็กๆค่ะการใช้โทรศัพท์มือถือของเด็กๆนะคะโดยทุกวันนี้มีข้อมูลชัดเจนค่ะว่าเจ้าของมือถือมีอายุน้อยลงเรื่อยๆนะคะแค่ สี่ห้า ขวบหรือว่าเข้าเรียนอนุบาลก็มีใช้กันแล้วนะคะซึ่งคือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นทั่วโลกเลยเหตุเพราะพ่อแม่ผู้ปกครองค่ะมองว่ามันคือสุดยอดเครื่องมือสื่อสารในยามฉุกเฉินนะคะแต่ว่าการจะซื้อมือถือให้เด็กๆนั้นนะคะเป็นเรื่องที่ควรจะไตร่ตรองเป็นอย่างดีอย่างน้อยค่ะควรตอบคำถามต่อไปนี้ให้ได้ซะก่อนนะคะ
เป็นคำแนะนำนะครับที่มีออกมาจากสถาบันคุ้มครองผู้บริโภคในกิจการโทรคมนาคมครับ สิ่งแรกเนี่ยควรจำเป็นครับว่าเด็กๆนั้นจะต้องใช้จริงหรือเปล่า ควรจะชั่งความจำเป็นกันนะครับ ซึ่งแต่ละครอบครัวก็จะมีระดับความจำเป็นแตกต่างกันครับ พ่อแม่เนี่ยจึงช่วยกันชั่งน้ำหนักดูนะครับว่าวันนี้เนี่ยลูกสมควรจะมีมือถือเป็นของตัวเองได้หรือยัง ซึ่งเมื่อซื้อให้แล้วเนี่ยนะครับลูกจะนำมาใช้ตามจุดประสงค์ที่อยากให้เป็นหรือเปล่าเนี่ยก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
ค่ะเพราะว่ามีข้อมูลจากศูนย์วิจัยมหาวิทยาลัยกรุงเทพนะคะที่บอกว่าวัยรุ่นไทยค่ะใช้มือถือโทรหาเพื่อนบ่อยที่สุดร้อยละ ห้าสิบห้าจุดเก้า นะคะ
ครับ
รองลงมาเป็นแฟนค่ะร้อยละ ยี่สิบหกจุดสอง ตามมาด้วยพ่อแม่นะคะซึ่งน้อยที่สุดอยู่ที่ร้อยละ สิบหกจุดห้า อย่างน้อยสถิติตัวนี้น่าจะช่วยให้ผู้ปกครองเนี่ยตัดสินใจเรื่องซื้อมือถือให้ลูกได้ง่ายขึ้นนะคะ
ใช่ครับ แล้วก็ถ้าเกิดมีการประชุมกันแล้วเรียบร้อยนะครับ ว่าตกลงจะซื้อให้เนี่ยก็คงต้องคิดกันต่อครับว่าจะเป็นรุ่นไหนดีจะโทรเข้าโทรออกอย่างเดียวหรือเปล่า หรือว่าจะต้องพ่วงต่ออินเทอร์เน็ตได้ด้วยเล่นเกมได้ด้วยแบบนี้นะครับ แต่ว่าไม่ว่าจะเป็นอย่างไรก็ตามก็ไม่ควรจะซื้อแบบที่แพงจนเกินไป เพราะว่าแน่นอนครับมันจะล่อหูล่อตาล่อใจให้เหล่ามิจฉาชีพเนี่ยทำให้ลูกหลานของคุณเนี่ยตกอยู่ในอันตรายได้นะครับ
ค่ะและเมื่อเมื่อซื้อให้ลูกๆแล้วควรบอกให้เด็กๆนะคะที่พกมือถือจำให้ขึ้นใจค่ะว่าอย่าให้เบอร์โทรกับคนแปลกหน้านะคะแล้วก็ควรเก็บมือถือไว้ในที่ปลอดภัยไม่ใช่เอามาห้อยคอล่อโจรนะคะอย่าลืมเรื่องของการบันทึกเบอร์โทรศัพท์สำคัญไว้ในยามฉุกเฉินด้วยสำคัญที่สุดนั่นก็คือเบอร์คุณพ่อคุณแม่นะคะนอกจากนี้อย่าคุยยืดยาวกับคนที่โทรผิดมานะคะควรปฏิเสธอย่างสุภาพแล้วก็ให้รีบวางสายเลยล่ะค่ะ
และแน่นอนนะครับโทรศัพท์อาจจะโทรออกไม่ได้เล่นอินเทอร์เน็ตไม่ได้ถ้าเกิดว่าไม่มีเงินอยู่ในนั้นเนี่ยนะครับดังนั้นก็ควรจะเติมเงินให้น้องๆด้วยละกันแต่ว่าจะเติมเท่าไหร่ใช้เดือนละไม่เกินกี่บาทกี่บาทอันนี้แต่ละบ้านคงจะต้องตกลงกันนะครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะจากเรื่องของการใช้มือถือของเด็กที่โตในระดับหนึ่งแล้วนะคะที่น่าเป็นห่วงกันนั้นนั่นก็คือ
ครับ
การใช้มือถือของเด็กเล็ก ๆ เด็กอนุบาลนะคะ ต่อให้พ่อแม่ไม่ได้ซื้อให้ก็จริง แต่ว่าการปล่อยให้ลูกใช้มือถือนานๆเนี่ยมีงานวิจัยบอกเลยนะคะว่ารังสีต่างๆจากโทรศัพท์นี่แหละค่ะอาจจะทำร้ายสมองของลูกได้ค่ะ
คือคุณอาจจะวางไว้ทิ้งไว้ในบ้านเนี่ยนะครับ แล้วก็น้องๆเนี่ยอาจจะหยิบไปเล่นก็ได้ครับ อันนี้เป็นคำเตือนจากองค์การอนามัยโลกครับที่ระบุออกมาว่าการใช้โทรศัพท์มือถือในเด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี อันนี้จะต้องระวังเป็นพิเศษนะครับ เพราะว่าเด็กเนี่ยไม่ควรจะได้รับรังสีสะสมจากโทรศัพท์มือถือในปริมาณมากๆในร่างกายของเขาครับ เนื่องจากเพราะว่าเซลล์ในร่างกายยังไม่เจริญเติบโตเต็มที่ อีกทั้งเด็กยังมีความไวต่อรังสีทุกชนิดนะครับ จึงมีโอกาสที่จะได้รับรังสีสะสมสูง จนอาจจะทำให้เกิดโรคร้ายแรงได้มากกว่าผู้ใหญ่ด้วยครับ
ค่ะเรื่องนี้สอดคล้องกับข้อมูลวารสารวิชาการระหว่างประเทศมะเร็งวิทยานะคะ รายงานว่ามีการพบหลักฐานว่าผู้ที่ใช้โทรศัพท์มือถือมาตั้งแต่เด็กๆ แล้วก็ใช้ติดต่อกันมานานหลายสิบปีเนี่ยนะคะ จะเสี่ยงกับการเกิดมะเร็งสมองแบบสามัญสูงกว่าคนอื่นเกือบ ห้า เท่าค่ะ ก็เลยมีคำแนะนำนะคะ จากนิตยสาร Mother and Care นะคะที่พูดถึงวิธีลดอัตราเสี่ยงอันตราย จากการใช้มือถือของเด็กเล็ก ๆ มาฝากกันค่ะ
เริ่มจากการพยายามวางแผนการใช้โทรศัพท์เมื่อคุณอยู่กับลูกครับ ถ้าเกิดรู้ล่วงหน้าว่าจะต้องคุยโทรศัพท์นานๆ ก็ควรจะใช้เป็นโทรศัพท์บ้านดีกว่า เพราะว่าจะปลอดภัยแล้วก็ประหยัดกว่าด้วยครับ แต่ว่าถ้าเกิดมีความจำเป็นต้องให้ลูกเนี่ยใช้โทรศัพท์มือถือจริงๆ ก็ควรจะใช้ในช่วงเวลาสั้นๆ และไม่ลืมที่จะอธิบายให้เขาฟังด้วยนะครับว่าภัยจากโทรศัพท์มือถือนั้นมีอะไรบ้างครับ
ค่ะต่อมาหลีกเลี่ยงการวางโทรศัพท์มือถือไว้ในสถานที่ที่ลูกอยู่นะคะ อย่างเช่นในเปลหัวนอนบนเตียงนอนของลูกนะคะ หรือว่าบริเวณที่ลูกชอบอยู่ เพราะว่าโทรศัพท์มือถือจะมีการแผ่รังสีค่ะ แม้ว่าคุณจะไม่ได้ใช้มันก็ตามนะคะ สุดท้ายพยายามใช้อุปกรณ์เสริมค่ะ เพื่อช่วยลดการแพร่กระจายรังสีโดยตรงไปยังอวัยวะสำคัญของลูกๆนะคะ อย่างเช่นการใช้ small talk hand free แล้วก็บลูทูธเหล่านี้เป็นต้นค่ะ
เรื่องของปัญหาสุขภาพที่ว่าสำคัญแล้วนะครับ เรื่องของปัญหาเรื่องของจิตใจเนี่ยสำคัญกว่านะครับ เพราะว่าการใช้โทรศัพท์มือถือโดยอยู่ในช่วงวัยที่ไม่ค่อยเหมาะสม ยังไม่ถึงวัยที่จะใช้เนี่ยนะครับ อาจจะทำให้น้องๆอยู่ในภาวะโตเกินวัยนะครับ เพราะว่าคุณอาจจะไม่มีทางได้ทราบเลยครับว่าเขาคุยกับใครบ้าง เขาดูสื่ออะไรบ้าง หรือว่าเขาเล่นอินเทอร์เน็ตไปดูอะไรบ้าง
ค่ะยังไงก็ตามเรื่องนี้ฝากถึงผู้ปกครองให้ช่วยกันดูแลด้วยนะคะ
ใช่ครับ